สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MadamCat Tarot นะคะ อ่านไพ่กับมาดามแมวค่ะ ใครที่เข้ามามาใหม่นะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่องมาดามแคทนะคะ อย่าลืมกด subscribe ในช่องนี้นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะจ๊ะ ใครที่เข้ามาบ่อยแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับกลับบ้านของมาดาม และก็ของเราทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเล่น Pick a Card นะคะ ในหัวข้อที่ว่า ความในใจอะไรของเขานะคะ ที่ซ่อนไว้ไม่บอกให้เรารู้นะคะ ความในใจอะไรที่เขาซ่อนไว้ไม่บอกให้เรารู้นะ นึกถึงหน้าคนคนนั้นเข้าไว้นะคะ หลับตาและทำสมาธินะ มีกองไพ่เลือกสามกองนะคะ หนึ่ง สอง และสามนะจ๊ะ อ่ะ เริ่มได้ หลับตา โอเคค่ะ ลืมตาได้จ้า กองไพ่ไหนที่สะดุดตาเพื่อนๆที่สุดนะคะ ให้ไปฟังกองนั้นนะคะ ส่วนใครที่ยังทำสมาธิไม่ได้กด pause ไว้นะคะ แล้วเลือกใหม่นะจ๊ะ ใครที่เลือกได้แล้วไปฟังมาดามเลยจ้า สวัสดีเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ The Dark Mansion Tarot นะคะ ไปกับคำถามเราเลยนะคะ เพื่อความรวดเร็วนะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ เพราะฉะนั้นมาดามจะทำคลิปสั้นๆนะจ๊ะ เขามีความรู้สึกอะไรในใจที่ซ่อนไว้ไม่บอกเพื่อนๆนะคะ มีอะไรอยู่ในใจของเขาที่เขาไม่ยอมบอกเพื่อนๆนะ มาดามเข้าไปเผือกดูให้นะจ๊ะ ส่งพลังงานมาให้มาดามนะจ๊ะ ทำสมาธินะ ขอพลังงานจักรวาลและพลังงานไพ่ Tarot นะคะ เข้าไปดูความรู้สึกของคนที่กองที่หนึ่งคิดถึงนะ ว่าเขามีอะไรซ่อนไว้ไม่ยอมบอกเพื่อนๆกองที่หนึ่งนะคะ ขอมาดามเข้าไปดูให้ค่ะ ห้าถ้วยนะ The World Strength นะคะ เด็กถือเหรียญนะ หนึ่งเหรียญ ความรู้สึกในใจของเขาที่เขาไม่ยอมบอกเพื่อนๆนะคะ เขาบอกว่าเขาเสียใจ นะ ความรู้สึกหลักเลยนะ คือเขาเขาเสียใจ เสียใจมากๆเลยตอนนี้นะคะ แต่เขาไม่ได้แสดงออกให้เพื่อนๆกองที่หนึ่งรู้ว่าเขาเสียใจนะคะ เขารู้สึกว่าเพื่อนๆกองที่หนึ่งอ่ะ เหมือนจะไม่ได้ อยู่กับเขาในชีวิตของเขาแล้วตอนนี้นะคะ เหมือนกับเพื่อนๆกองที่หนึ่งอ่ะไปใช้ชีวิตใหม่นะคะ ไปเจอคนใหม่ๆนะคะ พบเจอกับวงจรชีวิตใหม่ๆแล้ว ไปอยู่ในสังคมอื่นที่ไม่ใช่สังคมของเขาแล้วนะคะ เขารู้สึกได้ถึงการที่เพื่อนๆกองที่หนึ่งนะคะ มีความสตรองนะคะ มีความใจเด็ดนะคะ แล้วก็ได้ ออกไปจากชีวิตเขานะคะ เพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะ ไปกับชีวิตใหม่ของเพื่อนๆแล้วนะคะ ตัวเขาเองนะไม่ได้แสดงออกหรอกเขารู้สึกยังไง แต่เขารู้สึกเสียใจมากๆนะคะ เพราะเขายังถือความสัมพันธ์นี้ไว้นะคะ เด็กถือเหรียญแล้วก็หนึ่งเหรียญนะคะ เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์ของเขากับเพื่อนๆมันมีค่านะคะ เขารู้สึกเขาไม่อยากเสียไปนะคะ แต่ตัวตัวเพื่อนๆนะคะ คือเปิดโลกใหม่แล้วเป็น The World ไปแล้วนะ อ่า แล้วก็ตอนนี้เพื่อนๆก็คือเหมือนจะตัดเขาได้แล้ว เพื่อนๆมีความเป็นสาวอดทนนะคะ คือเป็นคนที่แบบสตรองในแบบของตัวเองนะ ไม่เสียใจ ไม่เสียเวลาเสียใจอะไรมากมายกับชีวิตนักหนานะคะ เพื่อนๆก็เลยไปใช้ชีวิตกับชีวิตใหม่ที่เพื่อนๆเลือกแล้ว ตัวเขาเองเสียใจแล้วเขาไม่ได้บอกเพื่อนๆ เขาเองมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของเขากับเพื่อนๆเนี่ยมันไม่ควรจะจบกันอย่างนี้ เพราะเขายังถือความสัมพันธ์นี้ไว้อยู่เลย มันยังมีคุณค่าในจิตใจเขาอยู่เลยนะคะ นี่คือความรู้สึกของเขานะคะ ที่เขาไม่ได้บอกเพื่อนๆกองที่หนึ่งนะคะอ่ะมาดามขอเข้าไปดูให้เพิ่มเติมอีกนะจ๊ะ เนื่องจากเป็นคลิปสั้นๆ มาดามจะไม่เข้าไปดูปัญหาของเพื่อนๆกับเขานะ Knight of Cup นะคะ อยากจะกลับมาขอเริ่มต้นใหม่นะ อยากจะกลับมาขอโทษนะ อยากจะกลับมาคืนดีด้วยนะคะ สองไม้เท้านะคะ ชีวิตเขาเองก็ต้องเลือกเหมือนกันนะคะ มีทางที่เขาต้องเลือกเหมือนกันนะ ตอนนี้เขากำลังหยุดพักกับชีวิตนะคะ เขามีความรู้สึกว่าเขาอาจจะต้องนิ่งก่อนช่วงนี้นะคะ พอเขาทู่ซี้ต่อไปเนี่ย เขาก็อาจจะไม่ได้ทำอะไรให้มันดีขึ้นนะ Hermit นะคะ เขาพยายามที่จะไปคิดทบทวนตรึกตรองนะคะ ถึงแนวทางที่ดีที่สุดสำหรับเขานะคะ การแก้ปัญหาที่ดีที่สุดสำหรับเขานะคะ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ของความสัมพันธ์ที่มันดีที่สุดนะคะ ระหว่างเขากับเพื่อนๆนะคะ เพราะเขาคิดว่าตัวเพื่อนๆเองตอนนี้คือไปสวยชิลมีความสุขกับชีวิตตัวเองค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ ตัวเพื่อนๆหลังจากที่ห่างจากเขาไปอะค่ะ ก็กลายเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์นะคะ ดูแลตัวเองได้นะคะ มีความสุขกับตัวเองนะคะ ชอบอยู่บ้านนะคะ ชอบของสวยๆงามๆนะคะ แต่งตัวดีแล้วก็ทำให้เขารู้สึกว่าเพื่อนๆอะดูมีเสน่ห์ขึ้นนะคะ เขาอยากจะชมเพื่อนๆว่าเพื่อนๆตอนนี้ดูดีมากเลยนะ ดูสวยขึ้น ดูแลตัวเองขึ้น ผิวพรรณดี เสื้อผ้าดีนะคะ แล้วก็อาจจะหุ่นดีขึ้นนะคะ ผอมลงด้วยก็ว่างั้นเถอะนะ เขามีความในใจประมาณว่าเขาก็อยากจะคืนดีกับเพื่อนๆแหละ แต่ว่าตอนนี้เขาก็คงต้องเลือกทางที่ดีที่สุดที่จะเข้ามาคุยหรือเข้ามา take take action ในความสัมพันธ์นะคะ ตัวเขาเองที่นิ่งๆไปไม่ใช่นิ่งไปเพราะว่าจะหนีหน้าหรือจะหายไปไหนนะ เขาพยายามไปคิดทบทวนนะคะว่าตอนที่เขา come back อะค่ะ ตอนที่กลับมาวิธีไหนหรือทำแบบไหนนะคะ จะได้ความสำเร็จมากที่สุดนะคะน่ะนี่คือความรู้สึกของเขาที่ซ่อนไว้ในใจไม่บอกเพื่อนๆกองที่หนึ่งนะคะ ถ้าชอบการอ่านไพ่สไตล์มาดามอย่าลืมกด subscribe ในช่อง MadamCat Tarot นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ มีอะไรคอมเมนต์บอกมาดามได้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ บ๊ายบาย สวัสดีเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ Dreaming Cat Tarot นะคะ วันนี้เราทำคลิปสั้นๆเลยนะจ๊ะ ให้เหมาะกับวันอาทิตย์สบายๆนะคะสำหรับทุกคนนะคะ มาดูกันซิความในใจอะไรที่เขาซ่อนไว้ไม่บอกเพื่อนๆนะคะ กองที่สองนะ คนที่เพื่อนๆกองที่สองคิดถึงนะ เขามีอะไรในใจที่เขาไม่บอกเพื่อนๆนะ ขอมาดามเข้าไปดูให้นะจ๊ะ ขอล้างไพ่อีกทีหนึ่งนะ อุ้ย โอเค ส่งพลังงานนะคะ ทำสมาธิให้มาดามนะ มาดามขอพลังงานจักรวาลและพลังงานไพ่ Tarot นะคะ เข้าไปดูความรู้สึกของคนที่เพื่อนๆกองที่สองคิดถึงนี้นะคะ ว่าเขารู้สึกอะไรแล้วไม่บอกเพื่อนๆนะคะ เก้าดาบนะจ๊ะ ห้าไม้เท้า The Lover เออไม่ใช่ห้าไม้เท้า ห้าดาบนะคะ The Lover นะ แปดเหรียญนะคะ ราชาเหรียญนะคะ โอเค ความในใจที่เขาไม่ได้บอกเพื่อนๆกองที่สองนะคะ ตอนนี้คือเขาเครียดมากเลยนะ เครียดนอนไม่หลับ กินไม่ได้นะคะ วิตกกังวลนะคะ เอาเพื่อนๆออกจากหัวไม่ได้เลยนะ กลางคืนก็แทบนอนไม่หลับเลยนะ ตื่นมากลางคืนก็วิตกกังวลนะจ๊ะ พอหลับตาไปก็เห็นแต่หน้าเพื่อนๆนะคะ นึกถึงอะไรเหรอ นึกถึงตอนที่เขากับเพื่อนๆทะเลาะกันนะ เหมือนตอนนี้เขากับเพื่อนๆนะอยู่กันคนละกลุ่มคนละกลุ่มเลยนะ เหมือนมีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายนะคะ แบ่งพรรคแบ่งพวกนะคะ มีการเอาชนะกันในความสัมพันธ์นะคะ มีคนที่รู้สึกตอนนี้เหมือนเขารู้สึกพ่ายแพ้ อาจจะเป็นเพื่อนๆก็ได้นะคะ ตอนนี้รู้สึกว่าพอทะเลาะกับเขา แล้วก็รู้สึก อืม ทะเลาะกันก็มีแต่ปัญหาเนาะ เจ็บปวดหัวใจก็เลยเลือกที่จะเดินออกมานะคะ เจ็บปวดแล้วก็เดินออกมา แล้วทำให้เขารู้สึกไม่ดีเลย รู้สึกแย่มากตอนนี้ รู้สึกเครียดไปหมดเลยนะคะ ตัวเขาเองก็ยังมีความรู้สึกดีๆกับเพื่อนๆอยู่นะคะ The Lover นะคะ มีความรักอยู่เลยนะ หรือมีความเป็นไปได้นะคะ ที่เพื่อนๆกองที่สองนะคะ ทะเลาะกันกับเขาเพราะว่ามีใครคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์นี้มี คอมมิตเมนต์ แล้วนะ แล้วก็ความรักที่เกิดขึ้นระหว่างเพื่อนๆกับเขาคนนั้นเนี่ยนะคะ ก็เป็นรักทางเลือกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมีการทะเลาะกันนะ ก็เลยทำให้เขารู้สึกเครียดนะคะ เป็นความรู้สึกของเขา แต่ตัวเขาไม่ได้บอกเพื่อนๆหรอกนะ มันเป็นความรู้สึกที่เขาเก็บไว้ในใจนะคะ ต่อให้เพื่อนๆเห็นเขานะคะ เขาก็ไม่แสดงออกหรอกว่าเขากำลังเครียดอยู่นะคะ แล้วก็คิดมากด้วยนะคะ เขาอาจจะโพสต์อะไรในโซเชียลมีเดียแล้วทำให้เพื่อนๆรู้สึก เขาก็ไม่ได้เห็นแค่ไม่ได้แยแสอะไรเราเลยนะคะ ความ ความจริงไม่ใช่เลยนะคะ มันเป็นความรู้สึกในใจเขาที่ตัวเขาเองก็ไม่ได้บอกใครนะ เขาก็เลยได้แต่ก้มหน้าก้มตาทำงานไปนะคะ ยิ่งเขาทำงานหนักเท่าไหร่นะคะ ยิ่งเขาไปโฟกัสกับการงานเท่าไหร่นะคะ นั่นก็คือความรู้สึกที่เขาอยากจะพยายามที่จะเลิกคิดมากเกี่ยวกับเพื่อนๆนะคะ เลิกคิดถึงเพื่อนๆแล้วไม่อยากฝันร้ายอีกแล้วนะคะ ก็เลยมุ่งเน้นไปกับการทำงานทำการนะคะ เพราะว่าตัวเขาเองก็เจ็บปวดเหลือเกินนะคะ กับการทะเลาะกันครั้งนี้นะจ๊ะ อ่ะ ขอดูนะคะ ความในใจเพิ่มเติมของเขานะคะ เขารู้สึกอะไรในใจที่เขาไม่ได้บอกเพื่อนๆอีกบ้างนะคะ ขอมาดามเข้าไปดูให้นะคะ ส่วนปัญหาอะไรระหว่างเพื่อนๆกับเขามาดามไม่เข้าไปดูเพิ่มเลยนะคะ อันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะจ๊ะ ขอดูความในใจที่เขาไม่บอกเพื่อนๆดีกว่านะ อะไรอีกนะ ขอมาดามเข้าไปดูนะ สี่ถ้วยนะคะ สามถ้วย ราชินีดาบ The Fool Knight of Cups นะคะอ่ะสิ่งที่อยู่ในใจเขาที่เขาไม่บอกเพื่อนๆอีกนะคะ เขาอยากบอกเพื่อนๆว่า อย่าเฉยชาใส่เขานะคะ อย่าทำเป็นเมินใส่เขานะคะ ให้กลับมาคุยกันดีๆเหมือนเดิมนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากที่จะกลับมาเป็นคนรักเขาแล้วนะ กลับมาคุยกันอย่างเพื่อนสนิทเหมือนเดิมก็ยังได้นะคะ ตัวเขาเองรออยู่นะคะ แต่เขารู้สึกว่าตอนนี้เพื่อนๆอ่ะอาจจะ เออ ตั้งดาบใส่เขาเลยนะ คือประมาณว่าถ้าเข้ามาเนี่ยฉันด่าแน่นอนนะคะ ตัวเขาเองก็เลยไม่กล้านะ เขามีความรู้สึกอยากจะกลับไปคืนดีกับเพื่อนๆนะคะ Nine of Cups นะ เขาอยากจะขอโทษนะ เขารู้สึกผิด รู้สึกเสียดายนะ ความสัมพันธ์เดิมๆที่เคยมีต่อกันนะคะ เขาอยากจะแก้ไขนะ เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่กับเพื่อนๆนั่นแหละค่ะ เขาอยากจะลองเสี่ยงอีกครั้งนะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่โอเคกับเขาแล้วนะคะ กลับมาแบบเพื่อนก็ได้นะคะ เขายังอยากให้เพื่อนๆกองที่สองนะคะ กลับมาเลยนะ ดูหน้าแมวตัวนี้นะจ๊ะ อืม ขอโทษนะ กลับมาอีกครั้งได้ไหมนะนะคะ นี่เพื่อนๆทำอย่างนี้ใส่เขานะคะ เขาเดินมาเหรอเพื่อนๆก็ทำหลับตาข้างนึงแล้วทำไม่เห็นเขาอะจ๊ะ แล้วก็อย่าใกล้ฉันตอนนี้นะ เดี๋ยวฉันควักดาบฟันเลยนะจ๊ะ นี่คือความรู้สึกของเพื่อนๆกองที่สองนะคะ แล้วก็ความในใจของเขาตอนนี้นะคะ เขากลัวเพื่อนๆ เขาอยากจะกลับไปคุยเหมือนเดิม แต่เพื่อนๆเย็นชาจังเลย ตอนนี้เขารู้สึกเสียใจนะคะ รู้สึกน้อยใจ รู้สึกอยากจะเข้าไปขอความรักนะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆไม่ให้ไม่เป็นไรนะ เป็นเพื่อนกันไปก็ยังดีนะคะ นี่คือความรู้สึกของเขานะคะ เพื่อนๆกองที่สองนะจ๊ะ ยังไงก็เพื่อนๆกองที่สองนะคะ เอาไปตัดสินใจได้นะคะ แต่ว่าถ้ารู้สึกว่ามันไม่ใช่พลังงานของเพื่อนๆไม่เป็นไรฟังไว้นะคะ เฉพาะพลังงานดีๆนะจ๊ะ อ่าถ้าชอบการอ่านไพ่สไตล์มาดาม อย่าลืมกด subscribe ในช่อง MadamCat Tarot กดกระดิ่งแจ้งเตือน มีอะไรคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ ลูน่าเลแปงนะจ๊ะ อ่ะ ไปกับคำถามเราเลยนะ ความในใจอะไรที่เพื่อนๆ คนที่เพื่อนๆกองที่สามคิดถึงนะคะ แล้วเขาไม่ได้บอกเพื่อนๆนะจ๊ะ ขอมาดามเข้าไปดูนะคะ วันนี้มาดามทำคลิปสั้นๆนะ ให้เหมาะกับวันอาทิตย์นะคะ วันสบายๆของทุกคนนะ ความในใจอะไรของเพื่อนๆ เอ้ย ไม่ใช่ของเพื่อน ความในใจอะไรของคนที่เพื่อนๆกองที่สามคิดถึงนะคะ แล้วไม่ได้บอกเพื่อนๆกองที่สามนะ ทำสมาธิกันนะ เพื่อนๆกองที่สามนะคะ ส่งพลังงานมาให้มาดามค่ะ มาดามขอพลังงานจักรวาลและพลังงาน Tarot นะ เข้าไปดูความในใจของเขานะคะ อุ้ยออกมาแล้ว ห้า เหรียญนะจ๊ะ รู้สึกเหงาโดดเดี่ยวนะ ความเหงาและโดดเดี่ยวของน้องกระต่ายนะคะ นุ้งกระต่ายกลางหิมะนะคะ ออกมาเลยนะ อุ้ย ลูกๆของมาดามร้องใหญ่ละ ราชา ไม้เท้านะ The Star Hierophant ราช เอ่อ อัศวินดาบนะคะ สิ่งที่อยู่ในใจของเขาและเขาไม่ได้บอกเพื่อนๆกองที่สามนะคะ เขาบอกว่าตอนนี้เขาเหงาสุดหัวใจเลยนะ เหงาเศร้าเปล่าเปลี่ยวใจนะคะ รู้สึกว่าเพื่อนๆกองที่สามกับเขาเนี่ย ช่วงนี้ไกลกันเหลือเกินนะ ดูเงียบใส่กันนะคะ ต่างคนต่างไปทำงานทำการทำธุระส่วนตัวเหรอ ถึงได้ห่างเหินกันนะคะ ตัวเขาเองอยากไปหานะคะ มีอัศวินไม้เท้านะคะ เขาคิดถึงเพื่อนๆ เขาอยากไปเจอไปพูดคุย อยากจะไปทักทาย อยากจะไปเจอหน้าเพื่อนๆนะคะ ไม่รู้ติดอะไรนะคะ ติดคำสั่งเคอร์ฟิวหรือเปล่า Hierophant นะจ๊ะ ติดคำสั่งขององค์กรใหญ่เหรอ ติดสังคมกฎระเบียบของสังคมอะไรสักอย่างที่ทำให้เขากับเพื่อนๆไม่สามารถมาเจอกันได้นะ อาจจะมีความต่างเรื่องระยะทางนะคะ อาจจะเป็นรักทางไกลนะ ทำให้เขากับเพื่อนๆดูเหงาๆห่างจากกันนะคะ ตัวเขาเองอยากจะถามเพื่อนๆว่าอยากเจอเขาไหมนะคะ อยากจะมาพูดคุยกับเขาไหม อยากจะมาทักทายกันไหมนะ อยากจะส่งข้อความถึงกันไหม ถ้าช่วงนี้ไม่ค่อยได้คุยกันนะ มี The Star ขึ้นมาอาจจะห่างๆกันช่วงนี้ ไม่ค่อยได้ส่ง message หากัน ไม่ค่อยได้พูดคุยกันเหมือนเก่านะคะ ตัวเขาเองอยากจะถามเพื่อนๆกองที่สามว่า อยากส่งเมสเซจคุยหาเขาหรืออยากโทรหาเขาไหม ตัวเขาอยากโทรหาเพื่อนๆมากเลย อยากส่งข้อความนะคะ อยากติดต่อสื่อสารไปหาเพื่อนๆนะคะ แต่มันมีกฎระเบียบสังคมอะไรสักอย่างที่มันกั้นขวางเพื่อนๆกับเขาไว้นะคะ ให้ไม่สามารถสื่อสารกันได้นะคะ ไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องเคอร์ฟิวหรือความห่างของระยะทางหรือว่าคนในสังคมของเพื่อนๆกับเขาที่ ไม่ให้ อ่า เขาเรียกอะไรนะ เหมือนแบบ ไม่อยากให้เพื่อนๆกับเขาลงเอยกันอะประมาณนั้น มีคนในสังคมไม่เห็นด้วยกับความรักของเพื่อนๆ หรือความการที่เพื่อนๆกับเขาจะคุยกันนะ ก็เลยทำให้เพื่อนๆกับเขาแยกออกจากกันนะคะ อ่า มีความรู้สึกว่าช่วงนี้เขาอยากจะพูดคุยนะ เขาเหงาเหลือเกินนะคะ สองไพ่นี้ออกอารมณ์เหงาๆนะคะ เหงาๆในแบบของเขา แต่เพื่อนๆอาจจะไม่เห็นนะ สิ่งที่เพื่อนๆเห็นอาจจะเพื่อนๆอาจจะเห็นเขาว่าโอ้เขาก็ทำงานทำการหรือทำอะไรดูโดดเด่น ดูชิลนะคะ ดูสดๆอะไรของเขาตามประสาเขาไปนะ แต่ในใจลึกๆคือเขาเหงานะคะ เป็นไพ่แห่งความรู้สึกแบบเดียวดายเหงาอยากเจออยากคุย อยากรู้ว่าตัวเองก็รู้สึกเหมือนกันไหมอย่างนั้นนะคะอ่ะไปดูอีกนะคะ ความในใจอะไรของเขาที่เขาไม่ได้บอกเพื่อนๆกองที่สามอีกนะคะ Justice นะคะ เขามีเรื่องที่ต้องตัดสินใจบางอย่างนะ แล้วเขาไม่ได้บอกเพื่อนๆกองที่สามนะคะ The Empress นะจ๊ะ สามเหรียญนะ สี่ถ้วยนะคะ เก้าเหรียญนะคะ เขามีความในใจอื่นที่อยากบอกเพื่อนๆกองที่สามคือ เขารู้สึกว่าเพื่อนๆกองที่สามนะคะ เป็นคนที่เขารักมากๆนะคะ เชิดชูให้เป็นอันดับหนึ่งในหัวใจเลยนะคะ The Empress ก็เข้ามานะคะ แล้วก็ เก้าเหรียญนะคะ เขารู้สึกว่าเพื่อนๆกองที่สามดูดีมาก ช่วงนี้นะคะ แต่งตัวดี ทำงานเก่งนะคะ หาเงินเก่ง แล้วก็ดูชิล ดูใจดี เป็นสาวสวยนะคะ หรือว่าเป็นหนุ่มหล่อนะคะ สายเปย์ด้วยนะ เป็นคนที่ มีความสุขกับตัวเองมากๆเลยนะคะ เขาอยากจะชมว่าเพื่อนๆดูดีเหลือเกินนะ ช่วงนี้นะ ตัวเขาเองอยากจะเข้าไปมอบถ้วยมอบความรักให้กับเพื่อนๆนะคะ แต่เขาไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆน่ะจะรับถ้วยของเขาไหมนะคะ เขากลัวว่ากระต่ายตัวนี้ที่เป็นเพื่อนๆเนี่ยนะ จะไม่สนถ้วยน้อยๆของเขานะคะ เขารู้สึกว่าเพื่อนๆกองที่สามดูเลอค่ากว่าเขาอะค่ะ เขารู้สึกว่าเขายังขาดหลายๆอย่างนะคะ เพื่อที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเพื่อนๆกองที่สามได้นะจ๊ะ เขาเศร้าเหงาแล้วห่างเหินจากเพื่อนๆกองที่สาม อยากเจออยากพูดคุยอยากทักทาย แต่เขารู้สึกว่าเพื่อนๆกองที่สามดูแบบ เลิศเลอ perfect ดูแบบว่าเหนือชั้นกว่าเขามากเลยนะ ตอนนี้เขาก็ได้แต่ตัดสินใจนะคะ ว่าเขาจะทำยังไงดีนะคะ ตัวเขาเองรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้นะ เขายังอยากให้มันไปต่อนะคะ มันมีความมั่นคงนะ เขามองแล้วว่ามันมั่นคงแน่ๆนะคะ แต่ตัวเขาเองจะเหมาะสมกับเพื่อนๆหรือเปล่านั้นเป็นคำถามในใจเขานะคะ ตอนนี้นะอ่ะมาดามก็ เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆกองที่สามด้วยนะคะ ยังไงซะถ้าชอบการอ่านไพ่สไตล์มาดามนะคะ อย่าลืมกด subscribe ในช่อง MadamCat Tarot นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ มีอะไรคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย